ตามตำราจริงต้องนอนพร้อมพระอาทิตย์ตกดินเพราะพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บมันมืดเมลาโทนินเขาก็จะมาแล้วก็ตื่นเมื่อพระอาทิตย์มาทำงานพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อไหร่ก็ตื่นนะคะซึ่งจริงๆแล้วเราอยากได้สักไม่ต่ำกว่าเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงได้ก็กำลังจะสวยนะคะก็คือขอเป็นสี่ทุ่มถึงหกโมงเช้านะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นอีกบางคนบอกว่าอุ้ยก็นอนได้ตั้งแปดชั่วโมงแต่เขานอนตีสี่ตื่นเที่ยงวันนะคะไม่เกิดประโยชน์คือคุณได้พักเครื่องแต่ไม่มีการซ่อมค่ะเพราะว่าเมลาโทนินมันจะออกตอนที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะแล้วก็จริงๆแล้ว
อืม ครับ อืม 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 อืมครับ อืม อืม
growth hormone ก็จะออกช่วงประมาณสักเที่ยงคืนถึงตีสองเท่านั้นถ้าคุณมานอนตีสี่คุณก็หลับได้พักเครื่องได้พักร่างกายแต่ไม่มีการซ่อมแซมไม่มีการเสริมสร้างเมลาโทนินเป็นตัวหลักที่เขาชะลอความเสื่อมของสมองนะคะเป็น antioxidant ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าวิตามินซีวิตามินอีด้วยซ้ำนะคะเป็นเป็นสิบเป็นร้อยเท่าเลยนั้นเมลาโทนินเป็นตัวหลักเลย
อืมครับ อืม ไม่มีการซ่อมแซม อืม อืม